สนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ไม่เกิน3,500 เหมารถไอ้เปรตนี่ไปคลองแหหมดเป็นเบิ้ลกู จริง ไปเครื่องบินวะ คิดได้ดีนะครับคุณคิดว่าเก่งเครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลข่าวโทรทัศน์บ้างไหม เห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์คนตายตั้ง200 กว่าศพ ก็นานๆมันตกไม่ใช่ตกทุกวัน ก็ตกทีหนึ่ง200 กว่าศพมัน ไอ้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะ รถเครื่องคว่ำก็ไม่วันตาย200 กว่าศพที ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตาย200 กว่าศพ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำทีหนึ่งตาย200 กว่าศพมาเอาแต่ผมประมาณศพละล้าน คุณเห็นไหมเราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย มาเลเซียแอร์ไลน์คนตายตั้ง200 กว่าศพเราต้องแสดงความเสียใจ8 เดือน 9 เดือนแล้วยังรื้อหาซากเครื่องบินไม่พบ ผมเดี๋ยวก่อนจบแล้วในเป้าหนังสือนักเรียนโลกก็มาไม่ แล้วไปโยพื้นในเป้าหนังสือนักเรียนโลกมึงล่ะ ไม่รู้เห็นนักข่าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร ปูน กูเดินปรางนะ กูขี้คร้านเรือสมุทรกู ละมาครับ ผมแต่ว่าถูกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบมีแต่ยางลบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่งป่าไปพ่อแรกแกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน อ๋อ ที่ไหนมึงล่ะ ในโรงเรียนวัดนาควนลัง ลูกผมเรียนอยู่อันเพนนั่นลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่นนั่งน้องบอลลูกทุ่งวัฒนธรรมเด็ก4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น อ๋อเรียนดีโรงเรียนนาควนลัง อ๋อโรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดนาควนลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน โรงเรียนในควันคือพัฒนา ครูรับทั้งวัน เห็นว่าในควัน นั่นในควันคำ หลังที่8แล้วอ้าวทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไม่แล้ว ยังครูตั้งเกรงแล้ว ในเป้ารือแล่แต่กว่าป้าไม่ใช่ตำราสอน ไอ้ร้อย ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว ตกลงไปไหมกับ ไปรถมึงอะไร แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี้เว้ย มัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย ได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ ไปวันนี้ เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากอับ ตัวเดียวถ้ากูแพ้แล้วรถคันนี้กูผ่อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา ก็โทษครับ ผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่หลวงได้ครับ ไซแต่ลงมาจัดไม่ได้อะ พอดีก็ทำโหลไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปไหนได้ ขนาดเจ็บพุงเยี่ยวยังเยี่ยวใส่รูท่อรถ ถ้าก้อยปอมหมดแต่เด็ด ได้เรื่องกูแหละ ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ถ้าไม่มัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่
พรรคพวก ไม่เกี่ยว ผู้ใหญ่แดง ผู้ใหญ่ได้ไม่ว่า เปล่าไปไม่เกี่ยวกัน ไม่มัดจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวไรกัน
ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใคร คนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านพลู
นี่
ครับ ไอ้บ่าวอันว่าไปส่งมันโลตัสที่เอาตอนไหน ผมว่าผมไปโลตัสผมก็ 200 ขาดทุนตั้ง 3,900
ไซ
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้น
อ๋อ